วันจันทร์ที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร จัดประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกหก ครั้งที่ สามทับสองห้าหกหก ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ทั้งนี้มีนายพนมพรชวนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร เป็นประธานการประชุม และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อติดตามผลการเบิกจ่าย สรุปผลการเบิกจ่ายประจำเดือน ให้เป็นไปตามแผนที่กรมกำหนด และสรุปประเด็นแก้ไขเพิ่มเติม การดำเนินการตามมาตรการยกระดับการให้บริการของหน่วยงาน สู่ความเป็นเลิศ ตลอดจนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ปัญหาและอุปสรรคที่พบในการทำงาน เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาโดยผลการปฏิบัติงานเป็นไปตามนโยบายและผลการเบิกจ่ายเป็นไปตามแผน เวลา เก้านาฬิกา นายพนมพรชวนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นางสาวภัทรานิชคงนิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมการบูรณาการ การตรวจสถานประกอบการกลุ่มเสี่ยง ในสถานประกอบกิจการจังหวัดยโสธรเพิ่มเติมครั้งที่สาม ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพื้นที่อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร จำนวนสองแห่ง ลูกจ้างรวม เก้า ราย ผลการตรวจพบแรงงานต่างด้าวที่มีเอกสารถูกต้อง สาม ราย สัญชาติกัมพูชาทั้งหมด สาม ราย ไม่พบการกระทำผิดตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน และไม่พบการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน วันอังคารที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร จัดโครงการส่งเสริมความปลอดภัยให้แก่เครือข่ายแรงงานนอกระบบ ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ ปี บ้านศรีฐาน ตำบลศรีฐาน อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ทั้งนี้มีนายพนมพรชวนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร เป็นประธานเปิดโครงการ โดยมีหัวข้อบรรยายให้ความรู้ดังนี้ หนึ่ง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับความปลอดภัยในการทำงานของแรงงานนอกระบบ โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร สอง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับประกันสังคมที่เกี่ยวข้องกับแรงงานนอกระบบ โดยสำนักงานประกันสังคมจังหวัดยโสธร สาม ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับโรคที่เกิดจากการทำงาน การประกอบอาชีพ โดยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลยโสธร สี่ การส่งเสริมและพัฒนาการประกอบธุรกิจการค้า และขยายตลาด ของผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยเจ้าหน้าที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดยโสธร วันพฤหัสบดีที่ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกา ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร นายวิรุธวิชัยบุญ เป็นประธานเปิดกิจกรรม หน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว ร่วมกับโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ เพิ่มรอยยิ้ม เติมความสุข ให้คนยโสธร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วยคณะส่วนราชการ หน่วยงาน และอาสาสมัคร พอสว ทั้งนี้ นายพนมพรชูนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงาน ได้นำภารกิจสำนักงานออกให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่ห่างไกล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บริการประชาชนในทุกๆด้าน อาทิเช่น ด้านสาธารณสุข ส่งเสริมสุขภาพ และป้องกันโรค แจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆ แก่ประชาชนในท้องถิ่นธุรกันดาร ห่างไกลคมนาคม เพื่อเทิดพระเกียรติ เนื่องในวันคล้ายวันเสด็จสวรรคต สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ณ โรงเรียนบ้านนางช้างเฒ่า ตำบลน้ำคำ อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธร เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายพนมพรชูนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นางสาวภัทรานิชคงนิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมเป็นวิทยากรในการประชุมอาสาสมัครแรงงาน ครั้งที่ สองทับสองห้าหกหก ร่วมกับการอบรมเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ แก่อาสาสมัครแรงงานในการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานประกอบการ เพื่อชี้แจงแนวทางการปฏิบัติด้านแรงงาน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และชี้แจงภารกิจที่สำคัญด้านแรงงาน โดยบรรยายในหัวข้อ โครงการโรงงานสีขาว และมาตรฐานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการ วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายพนมพรชูนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีหญิงดวงใจโสภา นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ และนางสาวสุดารัตน์ยินดีมาก เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน เข้าร่วมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน ด้านการเงินการคลังและการพัสดุของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานรุ่นที่สอง ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม มีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับกฎหมายระเบียบ หลักเกณฑ์ และแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการเงินการคลัง การงบประมาณ และการพัสดุ ที่เป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติงาน สามารถนำความรู้ที่ได้รับ ไปปรับใช้ในการปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้อง มีประสิทธิภาพ ลดความผิดพลาดในการปฏิบัติงาน และสามารถบริหารงบประมาณของหน่วยงาน ได้สอดคล้องกับแผนปฏิบัติราชการของกรม รวมทั้งได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ทัศนคติ ประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน และเสนอแนะปัญหา อุปสรรค ตลอดจนแนวทางการแก้ไขปัญหาในการปฏิบัติงาน ร่วมกันอันจะเกิดเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติงาน และผู้เข้าร่วมอบรมได้ร่วมกันประกาศเจตจำนง สุจริตของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และแสดงสัญลักษณ์การต่อต้านการทุจริต ณ โรงแรม เดอะไฮเพลส จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธาน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร จัดโครงการส่งเสริมสวัสดิการแรงงานสูงอายุเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ณ บริษัทไทยหัวยางพาราจำกัดมหาชน สาขายโสธร ตำบลเดิด อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้แรงงานสูงอายุ มีความรู้กับการดูแลสุขภาพอนามัยของตนเอง มีวินัยในการออม ดำเนินชีวิตตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีหัวข้อบรรยายให้ความรู้ดังนี้ หนึ่ง สิทธิหน้าที่ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน และวินัยการออม โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร สอง การป้องกันโรคจากการทำงาน การทำงานของผู้สูงอายุเพื่อความปลอดภัย และการดูแลสุขภาพอนามัยของตนเอง โดยโรงพยาบาลยโสธร สาม สิทธิประโยชน์ กรณีเจ็บป่วย กรณีชราภาพ และกรณีอื่นๆ โดยสำนักงานประกันสังคมจังหวัดยโสธร เวลา เก้านาฬิกา นายพนมพรชวนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นายอำพลทองสัน เจ้าพนักงานแรงงาน ร่วมประชุมพิจารณากลั่นกรอง และสรุปผลการประเมิน การควบคุมภายในภาพรวมของจังหวัดยโสธร ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกหก เพื่อให้การพิจารณากลั่นกรอง และสรุปผลการประเมิน การควบคุมภายใน ภาพรวมของจังหวัดยโสธร เป็นไปตามหลักเกณฑ์กระทรวงการคลังว่าด้วยมาตรฐานและหลักเกณฑ์ปฏิบัติ การควบคุมภายในสำหรับหน่วยงานของรัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมหมอนขีดศาลากลางจังหวัดยโสธรหลังใหม่ โดยมีนายไกรเอี่ยมจุฬา รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานการประชุม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายพนมพรชวนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นายสุวิทย์กุลวงศ์นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมประชุมซักซ้อมและหารือแนวทางในการดำเนินการป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัย ทางถนนจังหวัดยโสธร ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกหก เพื่อเตรียมการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พศสองห้าหกหก เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ณ ห้องประชุมข้าวหอมมะลิอินทรีย์ ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดยโสธรหลังใหม่ โดยมีนายวิรุธวิชัยบุญ ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานการประชุม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พร้อมด้วยนางนพรัตน์ นิพัฒน์ธีรนันท์ ผู้อำนวยการกองบริหารการคลัง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายแนวทางการปฏิบัติราชการกรม ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และตรวจเยี่ยมกลุ่มแรงงานนอกระบบ ผู้รับงานไปทำที่บ้าน ณ บ้านสีฐาน ตำบลสีฐาน อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร รวมทั้งให้กำลังใจในการทำงาน แก่เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร โดยมีนายพนมพรชวนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร และเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร
แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลย เป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ